ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา โอวาทคุณครูไม่เล็ก
ทีนี้ก็มาถึงหัวข้อที่3วัตถุประสงค์ของการที่เราจะมาศึกษามงคลเนี้ย คือประการแรกเนี่ย เพื่อให้พวกเรานี่เกิดกำลังใจที่จะศึกษาหาวิชาความรู้ ทั้งทางโลกทางธรรมเนี่ยให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไป วัตถุประสงค์อันที่สอง เพื่อต้องการให้พวกเราเนี่ย รู้จักปรับปรุงตัวเองเนี่ย ให้เป็นนักศึกษาที่ดี นะคำว่านักศึกษาในที่นี้ไม่จำเป็นว่าต้องศึกษาจาก วิทยาลัยมหาวิทยาลัยหรือโรงเรียนละ หมายถึงว่าเป็นผู้ที่ คือให้เป็นคนที่รู้จัก ปรับปรุง จริตอัธยาศัยหรือความประพฤติของเราเนี่ย ให้เป็นนักศึกษาหาความรู้ที่ดีไม่ว่าจะไปหาความรู้ที่ไหนละ มันจะต้องมีคุณสมบัติของนักหาความรู้ ถ้ามีนิสัยไม่ดี ขาดคุณสมบัติของนักศึกษาที่ดีแล้วก็ หาความรู้ไม่ได้ ถึงอยากจะได้ความรู้ก็ ไม่มีใคร อยากให้ความรู้กับเราหรือเขาอยากจะให้ เราก็รับไม่ได้ อันที่สาม มีวัตถุประสงค์ให้ เกิดความเคารพในการศึกษา ในการปฏิบัติธรรม บางคนอยากรู้อยากเห็น แต่ว่า ไม่เคารพในวิชาความรู้นั้นๆเพราะฉะนั้น จะได้ความรู้มาก็ผิวเผิน ต่อเมื่อไหร่ เราเองเนี่ยมีความเคารพในความรู้นั้นๆแล้วก็ อันนั้นแหละจะได้ลึก จะได้ความรู้ที่ลึกซึ้ง ทีนี้ ก็มาถึงหัวข้อที่สี่ มาถึงหัวข้อที่สี่ มาเข้าใจคำอยู่คำหนึ่งก่อน คือคำว่าปัญญา นะ มาเข้าใจคำว่าปัญญาแล้วก็ลักษณะของปัญญาด้วย ปัญญาเนี่ย มันเป็นภาษาบาลีภาษาพระเป็นต้นศัพท์ แล้วเรามาแปลกัน ในภาษาไทยนี่ในนัยยะต่างๆกันได้เยอะแยะเลย แต่ว่าคำแปลที่เอามาใช้กันมากเลยนะคำว่าปัญญานี้ กรณีแรกเราชอบแปลกันว่าความรอบรู้ ไม่ใช่รู้เฉยๆนะความรอบรู้ คือรู้ทั่วความจริงรู้ชัดความจริงทั้งหลาย ความจริงมีอะไรอยู่เท่าไหร่รู้หมด แล้วก็ไม่ใช่รู้แบบ มัวมัวรู้แบบชัดใช่นะรู้ทั่วความจริงรู้ชัดความจริง หรือบางทีเราก็แปลว่าความเข้าใจ คือเข้าไปอยู่ในใจจริงๆเลย คือเข้าใจชัดเข้าใจถูกหรือเข้าใจท่องแท้เข้าใจแจ่มแจ้งนะ ตกลงความรู้กับความเข้าใจร่วมกันแล้วคือปัญญาในภาษาบาลี เพราะฉะนั้นเวลาที่เทศไปนี้ ถ้าอาตมาใช้คำว่าความรู้ก็ดี คำว่าความเข้าใจก็ดีก็ขอให้ทราบว่านั่นหมายถึงปัญญา แล้วก็ถ้าจะไปเปิดตำรับตำราในพุทธศาสนา ไปเจอคำหลายๆคำต่อไปนี้ ก็ขอให้เข้าใจไว้เถอะมันก็หมายถึงปัญญาเหมือนกันแต่ว่า มันเป็นระดับที่ตื้นที่ลึกกว่ากันไปแล้วก็หมายถึงปัญญานั่นแหละเช่นคำว่าวิชานะ คำว่าวิชา คำว่าญาณยอหญิงสระอานอนเนนญาณะหรือญาณนั่นก็แปลว่าปัญญาแปลว่าความรู้เหมือนกัน หรือคำว่า ปฏิสัมภิทา อะไรเหล่านี้เนี่ย วิมุตติญาณ อะไรทำนองนี้ขอให้รู้ไว้เถอะว่านั่นก็คือปัญญาอีกนั่นแหละแต่ว่าในเขตในดีกรีหรือในระดับที่แตกต่างกันไปรับรู้ไว้ ตอนแรกนี้ก่อนว่าปัญญา แล้วในมงคลต่อๆไปละจะค่อยแจงไปเป็นลำดับลำดับไป ทีนี้ตกลงเรารู้แล้วนะปัญญานะแปลว่าความรู้หรือแปลว่าความเข้าใจ ซึ่งมันเกิดที่ไหน มันก็เกิดในใจของเรานี่แหละไม่ได้เกิดที่นอกตัวเลยเชียว เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็เลยมีสิ่งที่ควรจะรู้ติดตามกันไปอีก เหมือนอย่างก็รู้ชื่อแล้วมันควรจะได้รู้นามสกุลสักหน่อยนะ สิ่งที่น่ารู้ในเรื่องปัญญาอีกเรื่องหนึ่งคือ ลักษณะของปัญญา ลักษณะของปัญญา เพราะว่าถ้าไม่เข้าใจลักษณะของมันแล้วเดี๋ยวจะไม่รู้ว่ามันดียังไง รู้เหมือนกันว่าดียังไงแต่แยกไม่ออก ลักษณะของปัญญาที่เห็นได้ชัดๆอยู่เนี่ยว่าอันที่หนึ่ง มีลักษณะว่า เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วจะส่องสว่างขึ้นภายในใจ นะ มันจะส่องสว่างขึ้นมาในใจของเราได้มีลักษณะของปัญญาอันแรกจ้ะ คือคนเราเนี่ยนะ ขณะที่มันยังไม่รู้มันไม่เข้าใจอะไรเนี่ยเป็นนักเรียนก็ไม่เข้าใจโจทย์เลขไม่เข้าใจคำถามเป็นผู้ใหญ่ก็ไม่เข้าใจชีวิต ไอ้ลักษณะความไม่เข้าใจเป็นไงแหมมันมืดตื้อเลยนึกอะไรไม่ออก พอมันเข้าใจขึ้นมาเท่านั้นแหละแหมมันเหมือนสว่างโพลงขึ้นมา เพราะฉะนั้นลักษณะของปัญญาขั้นแรกนะ คือมันมีความสว่างส่องขึ้นมาในใจเพื่ออะไร เพื่อกำจัดความมืดที่มันหุ้มห่อใจเอาไว้นะ ไอ้ความสว่างเบื้องต้นเนี่ยแบบสว่างปัญญาเบื้องต้นแบบชนิด แหมคิดเลขออก แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ อะไรทำนองนี้เป็นความปัญญาเหล่านี้ โดยความรู้สึกเราว่ามันมีความสว่างเกิดขึ้นในใจนี่ความรู้สึกนะแล้วจริงๆเมื่อเราฝึกสมาธิมากเข้ามากเข้าไปพบว่า มันเป็นความสว่างที่เปล่งขึ้นมาในใจของเราจริงๆเหมือนกัน นะแต่เป็นความสว่างที่เปล่งออกมาเบื้องต้น ถ้าความสว่างชั้นสูงสูงขึ้นไป โดยเฉพาะความสว่างที่เราเรียกกันว่าวิปัสสนา ที่เรียกกันว่าวิชาที่เรียกกันว่าญาณ พวกนี้แหละเป็นความสว่างที่เกิดขึ้นมาโพลงอยู่ในใจเหมือนอย่างกับเอาดวงอาทิตย์สักร้อยดวงพันดวงมาใส่เอาไว้ในใจอย่างนั้นแหละ นั่นมันสว่างอย่างนั้น นะไม่ใช่สว่างแค่อุปมาสว่างจริงๆ แต่ว่าความสว่างเหล่านี้ที่ว่าเนี่ย พวกเราบางคน ยังไม่เคยเห็น ได้แต่ว่ามีความรู้สึกก็ไม่เป็นไรค่อยๆฝึกไป ฝึกมากเข้ามาเข้ามันสว่างจริงๆหลับตาลืมตาแล้วมันสว่างโพลงใช่ ก็เพราะสว่างโพลงอย่างนี้พระอรหันต์ก็ดีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีจึงได้เห็นใจของพระองค์เองเห็นกิเลสในของพระองค์เองแล้วก็กำจัดกิเลสได้หมดไปแต่ไอ้พวกเรานี่มันยังไม่สว่างหรือสว่างนิดๆหน่อยๆวอมวอมแวมแวมอย่างกับหิ่งห้อย หรืออย่างกับฟ้าแลบมาแป๊บหนึ่งเพราะฉะนั้น มันยังกำจัดไม่ได้เพียงแต่ว่ามันมีอะไรอยู่ในความสว่างแวบหนึ่งนะเห็นตะคุ่มตะคุ่มสงสัยว่าไอ้นั่นละมั่งกิเลสเอาก็ยังดีนะมันสว่างจริงๆ ก็มาถึงลักษณะที่สอง ท่านใช้คำว่า ปัญญาเนี่ย มีลักษณะว่ามันตัดได้ มันตัดลงไปเลย มันตัดหรือว่ามันเจาะลงไปเลย คือว่าปัญญาเนี่ยเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็ มันสามารถทำให้เราเนี่ยตัดกิเลสได้ตัดนิสัยไม่ดีทิ้งเสีย ตัดช่องตัดปัญหาให้มันทะลุปลุโปร่งไปให้มันขาดไป ลักษณะของปัญญาน่ะเป็นอย่างนี้ บางทีก็เรียกว่าเป็นลักษณะฆ่าคือฆ่าความชั่วได้ นี่ลักษณะของปัญญาเนี่ยมันมีอยู่อย่างนี้เราจึงอยากได้ อยากจะได้ปัญญา เอาไปทำไมนะ มันสว่างแล้วมันจะได้เลิกโง่ มันสว่างแล้วมันจะได้เลิกโง่มันตัดสิ่งไอ้ที่ไม่ดีซะได้มันจะได้หมดทุกข์ ไอ้เรื่องเลิกโง่ไอ้เรื่องหมดทุกข์นี่ เป็นสิ่งที่พวกเราปรารถนากันทุกคนแหละเพราะฉะนั้นตั้งใจศึกษาให้ดีนะ